สวัสดีพี่นิกกี้ ทำไมจำชื่อฉันได้ ฉันไม่เคยบอกใครเลยนะ อีปิ๊ง เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่พาหนีไป เดี๋ยวฉันจัดการเอง ว้าย ใครเอากล่องตรงนี้ไปไหนอ่ะ มานพอย่าแหกปากลูก อีปิ๊งโดนก่อนเพื่อนเลยจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องรีบหาของ ข้างหลังกล่องเหรอ ข้างหลังกล่องเหรอ ต้องมีกล่องในนี้อันนึง <coughs> เบลเดินเกินไปไหมอะ เบลเดินเกิน เบลเดินไวเกินไปไหมอะ ไม่ว่าจะกล่องไหน จริงๆพลาสสิกมานพน่าจะนับหมดเนาะ กล่องทองกล่องแดงอะไรเงี้ยนับหมด สังเกตว่าเซอร์จะได้พิธีบ้านฟ้าก่อน อุ๊ย พูดผิด พิธีบ้านเล็ก สวัสดีทุกๆคนนะที่เข้ามาให้กำลังใจนะ สวัสดี สวัสดีน้องเดียด้วยนะ อีนางเดียโดดเรียนอีกแล้วเหรอ ผีพังไปหมดแล้วเหรอ ไม่มีคนหาของเลยว่ะตี้เนี้ย แล้วฉันก็ต้องมาเปิดพิธีหาของ กดโซโล่ก็อย่างนี้แหละ ก็ต้องพึ่งตัวเอง แล้วก็ตายเอง เพื่อนในตี้ก็งงๆกันอยู่ อยากรู้จังว่าสกายวอล์กมีพิธีหรือเปล่า เจนอย่าเพิ่งสวดเจนไปเซตพิธีก่อน ตรงนี้ไม่มีพิธีแสดงว่าอยู่สกายวอล์ก นี่แหละ ปิ๊งจุกสามพิธีแล้วนะ ก็คือปักสามพิธีว้าย พิธีหายไปไหนอ่ะ อุ๊ย ฉันไม่น่าเดินมาตรงนี้เลย เบลใส่ชุดนอน อีปิ๊งหายาไม่เจอ อ๋อ <laughs> อีปิ๊งมึงชะตาขาดแล้วล่ะ ผีมันจะยังไม่ชำนาญนะ ดูทรงนะ โอ๊ย เออ ต้องขอบคุณปิ๊งมากๆเลยอ่ะ อีอีอีเจนมันจะจุดพิธีนี้อ่ะ ซึ่งมันเป็นพิธีที่ไม่ควรจะจุดเป้าวะ เราต้องไปจุดตรงสุสานรถก่อน เจน ถ้าเจนสวดได้อ่ะ ตรงเนี้ยมันจะได้ดึงพิธีออกจากกันนะเจน ถาวรนะ ว้าย อีดอกทองมาไม่รู้เสียง โอ้ยอีดอกเอ้ยฉันไม่มุดหรอกอย่า ตรงนั้นน่ะ หล่อนจะอามาถ้าฉันมุดอ่ะ กึ๊บ อ่ะโดนแล้วโดนแล้วตีของตกอีกเหรอ จะยื้อให้พวกเขาสวดได้หนึ่งพิธีก็ยังดี อ่ะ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 ติมช่วยช่วยช่วยฉันด้วยติม อีนี่ไล่ตะพื้ตะพือสู่ <laughs> อีติมสวดสบายเลยค่ะล่าสุด ขอยาได้ไหมอ่ะ อีกพิธีเดียวเองอ่ะ รู้แล้ว เราต้องผูกสายสิญจน์ไว้ตรงนี้ เวลาผีมาแล้วก็วิ่งเข้าตรงนี้ มานพคางเสี่ยวว่ะ มานพคางเสี่ยวว่ะ งงมาก โดนได้อีกกี่ทีวะ เลือดประมาณเนี้ย โดนได้อีกกี่ทีอ่ะ โอ๊ยไม่เจอยาเลย เชี่ย เออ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  เออเออเออ เออ อ่ะอ่ะเออเชี่ย มันก็วาร์ปมาถูกที่ถูกทางเนาะ เอ้ยไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด เดี๋ยวเสียไอเทม มาคำหนึ่งเหรอ อีปิ๊งหน้าแดงอีกแล้ว เอออีติมอีติมอีติมอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องออกขึ้นเกิดไม่ต้องเกิดหรอก ไปสวดไปสู้ต่อ อุ้ยอีปิ๊งอีปิ๊งตายอีปิ๊งตายอีชิบหาย ว้าย เดี๋ยวฉันลากออกไปที่อื่นตามมาเลยค่ะ อ่ะเจ็บ เออเออ อ่ะ อ่ะโดนอีกแล้วเออเออดอกนี้คือขิดดอกนี้คือขิดเฮ้ยเราผูกสายสิญจน์ไว้ลงรถนี่อ้า มันใช้เกาะไปแล้วด้วยมาสิมันใช้เกาะไปแล้ว เออเลี้ยวเลยหักศอกเลยไหมล่ะ ไปที่เดิมเดี๋ยวเราไปที่เดิม คูอุ้ยตุ่มคูดาวเอ้ยที่โดดคูดาว อ้าวไม่ได้ตั้งใจ อืม อ้าไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเออตายเลย ห้ามออกนะถ้าฉันออกถ้าใครออกฉันจะสาบให้หมดเลย ไหนๆก็ได้พิธีแล้วอ่ะต้องสู้สิวะอีหญิง ขอบคุณนะเจนเดี๋ยวฉันจะปกป้องผัวเธอเอง มันมา เอออุ้ยอุ้ยอีเหี้ยนี่ มันกวนประสาทจังเลย มาแล้วมาแล้วไอ้เพื่อนไปไหนหมด เออ มันเอาฉันทำไมก่อน สมน้ำหน้า อุ้ยโดนสายสิญจน์แล้วหนึ่ง โดนสายสิญจน์แล้วหนึ่งเอาไงดีอะมันโดนสายสิญจน์แล้วอะ
ตามกูจังเลย
เกะกะอุ้ยตายนะเนี่ยดอกเนี้ย อะ เลือดน้อยอะ ถ้าเลือดเยอะกว่านี้จะดีมาก มันดันมามันอีเจนน่ะแม่งเสือกชุบมาแล้วเจอตรงผีพอดีอีบ้าชิบหาย เนี่ยเราลากผีมาตรงเนี้ยแล้วเพื่อนไม่อยู่สักคนโอ้ยเซ็งเนาะ เอาอีเจนออกไปก่อนแล้วทิ้งผัวชิบหายแล้วมีผัวใหม่แน่เลย อย่าออกสิปิ๊ง ปิ๊งออกทำไมอ่ะ ไหนๆก็อ่ะไหนๆก็แบบว่าสามพิธีแล้วว่า ไม่ควรออกปะวะ คะแนนชั้นสองร้อยสิบห้า คะแนนผีสองร้อยห้าสิบอ้าทันไม่เต็ม พวกเธอควรสู้ต่อ ห่างกับผีไม่เท่าไหร่เองอะคะแนนอะ